สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวตายายขอนำเสนอเมนู ต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะเพื่อนๆ ใส่มะขามเปียก ตะไคร้ใบมะกรูด มะเขือเทศ หอมแดงพริก พอสมุนไพรหอมแล้วก็ใส่ปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นตามหลังมาเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ คนอร์ ปลาร้านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ หรือชิมให้ได้ตามรสที่เราชอบเลยค่ะ เมนูนี้คุณตาขอมาด่วนๆเลยค่ะ นางคิดถึงบ้านค่ะ คิดถึงฝีมือแม่ที่เคยทำให้ทาน พอใกล้จะสุกแล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีนะคะเพื่อนๆ เพิ่มความหอมละมุนค่ะ เมนูวันนี้ครัวตายายมี ต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นจ้า หน้าตาน่าทานไหม เพื่อนๆได้อะไรทานจ้า ถ้าดูแล้วว่าน่าทาน ก็ไปจัดนะคะเพื่อนๆ ของอร่อยห้ามพลาดนะ เมนูบ้านๆสไตล์สองตายายสายแซ่บจ้า ว่าแล้วก็มาทานด้วยกันกับเราสองตายายค่ะ